สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เราหายกันไปนานมากเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาเล่าอะไรให้กันฟังเลยช่วงนี้นะครับก็ก็ด้วยภารกิจหลายอย่างนะครับ ภารกิจส่วนตัวทั้งเรื่องของบริษัทที่ดูแลด้วยนะครับ ค่อนข้างจะยุบยิบไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของทุกท่านและของผมด้วย <coughs> ก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังมันๆนะครับ เป็นสาระความรู้นะครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตเมื่อสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นการเลือกตั้งเทศบาลนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีการเลือกตั้งแบบนี้มานานมากนะครับ เจ็ดแปด ปีละ ถ้าจำไม่ผิดนะ นานละ ล่าสุดที่เลือกตั้งไปก็โอ้นาน <coughs> นะครับ ทีนี้ทำไมถึงบอกว่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าคนเดิมที่เขาเคยอยู่ในอำนาจเนี่ย มาอยู่ในตำแหน่งที่เขาโดนเลือกตั้งมาตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ย ก็มามาสิ้นสมัยเมื่อก่อนที่จะเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด นี่เองนะครับ ก็มีการมา ก็เรียกว่าถ้าถ้าเป็นพวกเราก็ก็คือสอบไปนะครับ มีการสอบเข้าไปใหม่ครับ ทีนี้เรามามองถึงเรื่องของเอ่อการปกครองท้องถิ่นไทยนะครับ มีทั้งหมดกี่แบบนะครับ มีหลายท่านเคยถามผมนะว่ามีทั้งหมดกี่แบบ ซึ่งบางคนก็บอกว่ามีแบบนั้นแบบนี้อ่าจริงๆเขาเขามีบทบัญญัติไว้นะครับ ชัดเจนเลยว่าประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย การกระจายอำนาจส่วนท้องถิ่นเนี่ย decentralization เนี่ย ทั้งหมด ห้า รูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมีการเลือกตั้งไปแล้ว นายกอบจ แล้วก็สมาชิกนะครับ อบจ ทั้งหลาย แบบที่สองก็คือเทศบาล เทศบาลนคร เทศบาลเมือง อันนี้เป็นแบบที่สองนะครับ เป็นกลุ่มของเทศบาล <coughs> แบบที่สามนะครับ เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ หรืออบตนี่เองนะครับ ส่วนที่สี่ก็เป็นเขตปกครองพิเศษ Special District เนี่ยครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีแค่จุดเดียวก็คือพัทยา เมืองพัทยานะครับ เขาไม่ใช่เทศบาลนะครับ เป็นเมืองพัทยานะครับ พูดให้ดี พูดให้ถูกก็ต้องเรียกว่าเป็นเมืองพัทยานะครับ ส่วนสุดท้ายครับ เป็นกรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเขตปกครองพิเศษอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่แยกมาเป็นการบริหารรูปแบบพิเศษที่ไม่เหมือนกับสี่รูปแบบก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าสี่รูปแบบก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเขาจะมี tier ครับ มี layer ของเขาอยู่นะครับ พูดก็ก็ก็ได้เลยว่าอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ กรุงเทพมหานครเขาจะเป็นการปกครองแบบชั้นเดียวนะครับ ชั้นเดียวคือไม่ไม่ได้ขึ้นกับใครเลย ไม่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเขาขึ้นกับมหาดไทยโดยตรงนะครับ ส่วนอบจอบตเทศบาลเนี่ย ก็ ก็เป็น two tier นะครับ two tier ยังไงหมายถึงว่าเป็นสองชั้นครับสองชั้นการปกครอง นะครับทั่วทั่วไปเนี่ยเราก็จะบอกว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย <coughs> เป็น สภาบนนะครับ เทศบาล อบต และเขตปกครองพิเศษเนี่ยเป็นสภาล่างนะครับโดยเราจะคือเราเราเรา ทำไมถึงบอกว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ ในหนึ่งจังหวัดเนี่ย มีอบจแค่แค่อันเดียว หน่วยงานเดียวอบจมีแค่หน่วยงานเดียวเพราะว่าอบจเนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดของเขาว่า สมาชิกขั้นต่ำของเขายี่สิบสี่คนนะครับเขาจะไล่ตามจำนวนประชากรนะครับตามความหนาแน่นของประชากร ถ้าสมาชิกเกินหนึ่งล้านคนหนึ่งล้านห้าแสนคนเกินสองล้านคนเนี่ยมันจะมันจะมีข้อกำหนดแต่สูงสุดของเขามีสมาชิกได้ไม่เกินสี่สิบแปดคนนะครับ อย่างบางจังหวัดมีสมาชิก สี่สิบแปดคนเพราะประชากรเขาเกินสองล้านคนนะครับอย่างบางจังหวัดมี สี่สิบสองคนเพราะประชากรเขาเกินเท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านห้าแสนคนนะก็จะก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีการแบ่งเขตออกไปอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ อบจเนี่ยที่เรามองไปแล้วเนี่ยเขาก็เป็นสภาบนเพราะว่าเขาดูแลทั้งจังหวัดนะครับ ตัวสมาชิกก็จะเยอะซึ่งในตัวสมาชิกที่ที่ได้มาเนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งนะครับ ตัวนายกที่ได้มาก็เช่นกันก็มาจากการเลือกตั้งหรือ direct election โดยตรงเลยจากภาคประชาชนนะครับแต่ขึ้นตรงกับมหาดไทย นะครับเพราะว่าอบจเองก็จะมีหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยที่เป็นรัฐบาลกลางนะครับ national government เนี่ย เข้ามาดูแลก็คือว่าปลัดนั่นเองนะครับตัวปลัดก็จะเป็นตัวแทนของภาค มหาดไทยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ทีนี้ มามองเรื่องของเทศบาลนะครับ เป็นส่วนที่สองเนี่ยเทศบาลมีอะไรบ้างมีซอยยิบย่อยเลยนะครับเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนะครับ สามรูปแบบนี้แตกต่างกันยังไง เทศบาลนครมีประชากรเกิน ห้าหมื่น คนในเขต ตำบลนั้นๆนะครับในเขตตำบลนั้นๆต้องบอกว่าตำบลนั้นเช่นตำบลในเมือง อ่ามีประชากรเกิน ห้าหมื่น คน เขาก็จะต้องขึ้นเป็น เทศบาลนครนะครับซึ่งเทศบาลนครเองเนี่ย ก็จะมีสมาชิก ยี่สิบสี่ คน นะครับ สี่เขตเลือกตั้งนะครับของเขาเองก็จะประมาณนี้มีรอง มี นายกเทศมนตรีเทศบาลนครนายกเทศบาลนครมีรองนายกเลขานะครับมีอันเนี้ยคือ ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของนายกจะเป็นคนเลือกตั้งขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่านายกได้มาจากประชาชนเป็นคนเลือกตั้งแต่รองนายกแล้วก็เลขาที่ปรึกษา นายกจะเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเองนะครับอันนี้เราเราเรียกว่า อ่าเป็น mayoral system เนี่ยเขาเขามี สองสามรูปแบบนะครับที่ผมผมเคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆหน้านู้นนะฮะเรื่อง เรื่องการการ การบริหารจัดการที่ว่าที่เคยพูดเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเรื่องของ อะไรนะ cabinet leadership อ่าผู้นำ สภาประมาณนี้แล้วก็จะเป็น mayor mayor model mayor ก็คือ นายกเทศมนตรีนะฮะ M A Y O R mayor mayor model นะครับจะมีสองรูปแบบ <coughs> ถ้าถ้าเป็นของเอ่อ รูปแบบสภาก็คือ Council Manager เอ้ย Council Council Manager นั่นแหละครับ Council Manager เนี่ยเขาจะเป็นการเลือกขึ้นมาเป็น Cabinet ก่อนนะครับก็จาก Cabinet ก็จะกลายเป็น Community Community ก็จะมาเลือกอะไรต่างที่ผมพูดไปนั่นแหละ อันนี้จะเป็นเทศบาลนครนะกันนะครับซึ่งเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลเนี่ยใช้หลักเกณฑ์ในการบริหารจัดการคล้ายๆกันนะครับไม่ได้มีความแตกต่างกัน ทีนี้มาที่เทศบาลเมืองเทศบาลเมืองก็มีประชากรเกิน หนึ่งหมื่น คนนะครับในตำบลนั้นมีประชากรเกิน หนึ่งหมื่น คนเขาก็สามารถยกฐานะเขาขึ้นเป็นเทศบาลเมืองได้ นะครับแต่นะครับไม่ใช่ประชากรอย่างเดียวครับมันต้องมีเรื่องของรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่ารายได้ต้องถึงเกณฑ์แล้วถึงสามารถ ที่จะยกระดับมาเป็นเทศบาลเมืองได้นะครับ ตัวถัดมาก็เป็นเทศบาลตำบลเทศบาลตำบลเนี่ยมีประชากรเกิน เจ็ดพัน คนนะครับแล้วก็ต้องมีรายได้เกิน ตามที่พระราชบัญญัติกำหนดไว้นะครับแล้วก็จะสามารถขึ้นมาเป็นเทศบาลตำบลได้นะครับ ตัวที่สองเนี่ยเรื่องเทศบาลเนี่ยที่แบ่งออกเป็นสามระดับสามเลเวลเนี่ย เราก็จะเห็นว่าทั้งสามตัวเนี้ย นะครับถ้าเทศบาลเมืองเนี่ย <coughs> ก็จะมีการแบ่งเขตออกเป็นสามเขตนะครับจะไม่เป็นจะไม่เป็นสี่เขตนะครับเทศบาลเมืองจะเป็นแค่สามเขต เทศบาลตำบลจะเป็นสองเขตนะครับ แต่ละเขตก็จะมีตัวแทนคือสมาชิกเนี่ย เขตละหกคนถ้าเป็นเทศบาลนครก็จะเป็นสี่เขตก็เป็นยี่สิบสี่คนนะครับ ก็จะประมาณนั้นซึ่งยี่สิบสี่คนเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับ อบจ.นะครับอบจ.ก็จะมีจำนวนสมาชิกน้อยที่สุดคือยี่สิบสี่คนมากสุดไม่เกินสี่สิบแปดคน ประมาณนี้นะครับ ตัวสุดท้ายครับเป็น อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลคืออะไร เอ่อเขามาจากเขาก็คือ มีประชากร เอ่อเขาเรียกว่าตำบลนั้นๆมีจำนวนประชากรไม่เยอะนะครับคือไม่เกินไม่น่าจะเกิน เจ็ดพัน คนนะถ้าเกิน เจ็ดพัน คนก็ต้องยกฐานะเป็นเทศบาล แล้วก็รายได้ที่ได้จากการจัดเก็บการคิดภาษีเนี่ย ก็ไม่เยอะนะครับก็จะเป็นอบต.นะครับ แต่ในอบต.เองเนี่ยก็มีนายก ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยคือ Mayor model เหมือนกัน นะครับ แล้วก็สมาชิกก็ได้มามาจากการเลือกตั้งเช่นกันนะครับแต่การเลือกตั้งสมาชิกอบต.เนี่ย <coughs> ไม่ได้เหมือนเทศบาลไม่ได้เหมือน เอ่อ อบจนะครับ เพราะว่าตัวของสมาชิกอบตเนี่ยมาจาก ตัวแทนหมู่บ้าน นะครับ โดยตรงเลย หมายถึงว่าในหมู่บ้านนั้นๆน่ะสมมติว่า ตำบลนี้มีสิบหมู่บ้าน นะครับ ก็จะมีตัวแทนมาสองคนนะครับตำบลเอ่อหมู่ละสองคนนะครับ บาง บางบางบางถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องเรื่องของเนี่ยเขาก็จะประมาณหมู่ละสองคน นะครับ ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของสมาชิกนะครับ สมัยก่อน นะครับ สมัยก่อนเนี่ย เขตสุขาภิบาลเนี่ย เขาเรียกว่าสุขาภิบาลเนี่ยแต่ก่อนที่มาเป็นเทศบาลเนี่ย ก็กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล อันนี้เขาเป็นโดยตำแหน่งนะครับ สมัยก่อนเป็นโดยตำแหน่ง แต่หลังๆมีการกระจายอำนาจหลังปีของพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ย ก็ให้ยกเลิกตรงนั้นไปนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือว่าแพทย์ประจำตำบลเนี่ยเขาเขาเป็นมหาดไทยโดยตรงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาเป็น เอ่อ เป็นให้สมาชิกเนี่ยเลือกผ่านมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนครับ เปลี่ยนรูปแบบไปใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดดีที่ทำให้เราได้มองเห็นเรื่องการกระจายอำนาจอย่างชัดเจนนะครับ สามรูปแบบที่ผมพูดมานี้เนี่ย ผมยังไม่ได้กล่าวถึงพัทยาแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้จะเป็นการพูดเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราก็ค่อยมาคุยกันว่า เออ แล้วแต่ละจุดเนี่ยมี มีความซับซ้อนอะไรยังไง มีอะไรที่มันดูโดดเด่น มีความแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อย่าลืมนะครับว่า ก่อนที่คุณจะได้เข้าเข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ ก็คือได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ท่านสมาชิกคนนั้นจะต้องมีความโดดเด่นพอสมควรนะครับ และที่สำคัญเนี่ย เบอร์หนึ่งของแต่ละตำบลก็คือ นายกนะครับ นายกต่างๆเนี่ยแหละครับ บุคคลบุคคลนี้เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรครับ <coughs> ลักษณะพิเศษของเขาครับ คือเป็น leadership ด้วยนะครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาเพื่อจะเสนอนโยบายร่างนโยบายร่างงบประมาณ นะครับ เพื่อใช้ ในการปฏิบัติงานทั้งหมด ในการบริหารเมืองอย่างยั่งยืนในการทำระบบ infrastructure ก็คือโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ การ บริหารธรรมาภิบาล ธรรมาภิบาลเนี่ยเป็นเป็นบทความที่พูดไว้กว้างมากนะครับ คือ โปร่งใสสุจริตตรวจสอบได้อะไรประมาณนี้ เราก็ไม่พูดถึงเราไม่ลงลึกนะครับ แต่อย่าลืมว่า ท่านผู้นำเองเนี่ยที่ที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมโฟกัสไปที่ท่านนายกแล้วกันนะครับ นายกเนี่ยจะเป็น leadership ที่มีความสำคัญมากในแต่ละตำบลว่าถ้าคุณเลือกใครเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้า leadership ท่านนั้นเนี่ย มีเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์คือ vision เนี่ย ชัดเจนนะครับ ก็จะมีเรื่องของนโยบายหรือว่า policy ชัดเจนเช่นกัน เพราะว่าวิสัยทัศน์จะต้องโดนตั้งขึ้นมาก่อน ตามมาด้วย policy policy เสร็จถึงจะมาทำเรื่องของ strategic นะครับ หรือว่ายุทธศาสตร์ต่างๆ ถึงจะตามมานะครับ ถ้าผู้นำเก่ง ตำบลนั้นก็ไปได้สวยนะครับ อย่าลืมนะครับ ยุคนี้เป็นยุคของ globalization นะครับ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ มันมัน globalization คือโลกาภิวัตน์นะครับ แต่ในอนาคตอันใกล้เราก็จะเจอกับยุค disruption คือยุคทำลายล้างนะครับ ที่รุนแรงโหดร้ายนะครับ ใครดีใครอยู่ ใครไม่ไม่นี่ก็ก็ไปกันตาม ไปกันตามสายลมเลยแล้วกันนะครับ ถ้าคุณคิดจะเป็นผู้นำที่ดี วันนี้คุณก็ต้องมีความโดดเด่น ถ้าคุณคิดจะเป็นผู้บริหารที่เก่ง คุณก็ต้องมีความโดดเด่นเช่นกัน สองคนนี้ไม่ต่างกัน ผู้บริหารจากที่เขาเคยเป็นผู้บริหารธุรกิจ ก้าวมาเป็นผู้ผู้บริหารของหน่วยงาน หรือว่าตำบลนั้นๆเนี่ยเขาก็จะต้องมีความโดดเด่นเช่นกันครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปถัดๆไปนะครับ ถ้าคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะพูดเรื่องอะไรครับ <coughs> ผมจะขอกล่าวเรื่องอบตเอ้ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดก่อนว่า deep in detail เลยว่าอบจคืออะไร ใครมีหน้าที่อะไร ใครทำอะไร ความสำคัญของเขาอยู่ตรงไหน เขาเปลี่ยนแปลงโลกได้ยังไง แล้วพอมาเรา เรามามองถึงเทศบาล ในคลิปถัดๆไปครับ เทศบาล เทศบาลนครคือใคร และเทศบาลนครเนี่ยทำไมมีความโดดเด่นคล้ายๆกับอบจ แล้วงบประมาณใครมากกว่ากัน ใครอะไรยังไงยังใครยังไงเนี่ยแตกต่างกันยังไง เราก็จะไปดูกัน เพราะอย่าลืมนะครับว่า เทศบาลเนี่ยความสำคัญของแต่ละจังหวัดของเทศเทศบาลจังหวัดนั้นๆเลยเนี่ยคือเทศบาลนคร เพราะว่าบุคคลคนนั้นคือคนที่จะ leading change เลย change จังหวัดนั้นไปเลยทั้งทั้งหมดเลย โดยอีกคนหนึ่งคืออบจ อบจนี่ก็เช่นกัน เขาก็สามารถที่จะทำ big change ได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่โดดเด่นเท่าเทศบาลนครครับ เทศบาลนครผมถือว่าโดดเด่นมากนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่โดดเด่น อบจก็ก็โดดเด่นเหมือนกัน แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เท่าที่มองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเทศบาลเนี่ยจะยาวหน่อย เพราะว่าเพราะมันมีทั้งเทศบาลเมือง เทศบาลนคร เทศบาลตำบล ถัดไปเนี่ยถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ อบต องค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ไปเรื่องพัทยา แล้วก็ไปเรื่องกรุงเทพมหานครนะครับ คลิปนี้สั้นๆ สิบห้า นาที ได้สาระความรู้นิดๆ ถ้าชอบก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็แชร์ให้ผมด้วย แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วเอ่อยังต้องมีสิ่งที่ต้องแก้ไข ยังไงก็ก็แจ้งมานะครับในคอมเมนต์ ยินดีรับฟังทุกเหตุผลครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ